พี่ โอ้คนขับไม่วะเนี่ย ขับไม่วะ
ทำไมครับผม้
โอ ซื้อยังเนี่ย
ปอนครับ
ซื้อปอน
ครับผม
จานปอน โอ้ เอา ปุกกีเรก อยู่บ้านไหนพี่
สายสองครับสองกลาง
มูจานเทบ่อ๋อ นี่ครับจานปอนครับเอา มาแล้วครับ เปลี่ยนคนขับใหม่แล้ว โอ้ เปลี่ยนคนขับเป็นว่าเล่นเลยครับพี่น้อง มาดูฝีมือหน่อยครับ นี่ เพื่อนจานเทนั่นเองครับที่เคยมาขับให้ครับ โอ้ อะไรนู่น จานครูใส่หลายๆเด้องานเหมา จัดไปครับ โอ้ ได้คนขับคนใหม่แล้วครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานหรือเปล่า <laughs> ปาตุ้งไปรับมาจากไหนเนี่ย
เอาข้างทางเลย
<laughs> เก็บมาจากข้างทาง
ยังมีสตรองมอยอย่างเงี้ยนะ เอาไปไหน เจ้าอีลือ
โอ้ขับนิ่มเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนคนขับเป็นว่าเล่นเลยครับพี่น้อง <laughs> ตั้งแต่ออกรถมานี่เปลี่ยนคนขับประมาณ10 กว่าคนแล้วไม่รู้ใครเป็นใครครับ จำชื่อไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวมาดูฝีมือกันหน่อยครับ แต่ตอนนี้ตักนิ่ม ตักได้นิ่มมากครับ ผมก็ไม่เคยเห็นหน้าครับ คนนี้ อยู่สาย 12 มาก็ใส่เลยครับ ไม่พูดร่ำทำเพลง เหมือนจะไม่คุยเยอะครับ ใส่ไปก่อน
เมื่อวานเนี่ย แล้ว
ครับ
เดี๋ยวไปซื้อเขาให้นั่นกินหน่อยแซมนอนแซมแซมเนี่ยคนขับไปทั่ว
เอาไปยังไม่ได้กินข้าวไว้เนาะ
นะ
โอเค
ซื้อมาไหม ซื้อไก่ย่างพี่มิมนึก
นี่ครับ ป่าตุง โอ้ เอา200พ่อวันนี้
โอ้ยข้าวเหนียวมันบ่มันกินบ่ยากหน่อยซั่น
เอา
บอล ไม่จอยเลยวะ
มันกิ
ฮะ
นแบบธรรมดากินคือเฮากินนี่แหละซื้อข้าวเหนียวซื้อหยังต้อง
เออ
บ่ต้องซื้อแบบหรูหราจังซี้นะเฮากินแบบธรรมดา
กินแบบธรรมดา
แม่น มีน้ำพริกก็กินน้ำพริกไปมีไปหัวปลาทูก็กินไปแบ่งกันกินไป
ก๋วยเตี๋ยวปั้นไข่มุกเลยเนาะ
ต้องประหยัดครับ
ต้องประหยัดยุคประหยัด
ยุคประหยัด
แกเรื่อย
<laughs> นี่ครับเท่าแก่บอกสองคน
เอาข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวมากินคนมันบอกว่าปั้นข้าวเหนียวห่อเดียวผมก็ขับกินแล้วเลย
บ่ใส่เกลือด้วยกัน
เออ เออ มันหนึ่งมันบ่มีโรคไอ้บ่ต้องไปซื้ออิหยังก็กินน่ะ
ปั้นข้าวเหนียวใส่เกลือ เออ
ไอ้อันนี้ก็กินบ่ได้อันนั้นกินบ่ได้บ่แม่นกินได้เบิด
เออ <laughs> เอาตอนแรกเพื่อนขับให้ไฟเนี่ย
บ่รู้
ต้องถามพี่มิม
บอลเนี่ยตัวยุ
<laughs> ทั่วยุทธภพบ่ทุจจักร ลูกน้องเจหนุ่มบ่ หนุ่มไหนหนุ่มไซส์3อ๋อลูกน้องเก่าเซียนหนุ่มนี่เองครับ น้ำออกน้ำออก เอาไปได้เจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวไปซื้อข้าวให้เขาก่อน ว่า ยังไม่ได้กินข้าวเลย เมื่อคืนก็นอนบ่อด้วย ไปสวัสดีครับผม โอ้โจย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 